สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้แบบทางการมากเพิ่งจะถ่ายคลิปเสร็จ คือแก้วว่าอยากจะมาแบบว่านั่งพูดคุยกันบ้าง แล้วก็เหมือนแบบอัปเดตชีวิตที่จะมาเข้าเรื่องวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนอยากจะมัดผมแล้วอะ ก็คือชุดวันนี้ก็สวยอีกแล้วแหละ จะใส่ลิงก์ให้ทุกคนใน description นะคะ หรือว่าใน คอมเมนต์ที่แก้วปักเขาเรียกตึงไว้หรอ <laughs> ภาษาไทยเขาเขียนว่าตึงอะตึงอะตึงไว้นะคะ ที่บอกว่าเราหายไปแบบ2อาทิตย์เลยอะก็คือแก้วอะทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเรื่องเครียดก็คือช่วงต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยแก้วตัดสินใจว่าแบบจะพาแมวไปทำหมันทำให้การแบบว่าตัดคลิปของแก้วช้าแล้วก็ทำงานก็คือทำนู่นทำนี่แล้วก็มีไปทริปอันเนี้ยก็คือเป็นทริปที่จองล่วงหน้าประมาณเดือน2เดือนได้ทริปที่แก้วพูดถึงก็คือทริปภูเก็ตที่ผ่านมาทริปเนี้ยที่เราไปก็คือจะมีเพื่อนสนิทแก้วอีกคนหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นในช่องมากแต่ก็คือแบบเรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาลอะไรเงี้ยบิวก็คืออนุบาลยันมหาลัยนี่เข้าเรื่องเลยนะเป็นการเมาท์มอยกันแบบต้นคลิปเลยนะคือวันแรกก็ไปแก้วก็ชิลๆใช่ไหมเพราะว่าโควิดก็เริ่มซาแล้วแล้วก็ภูเก็ตเนี่ยกำลังจะเปิดเขาเรียกเปิดจังหวัดให้คนแบบเข้ามาเที่ยวเปิดแบบจริงจังอะไรเงี้ยพอไปวันแรกก็ไม่ได้มีอะไรก็โอเคทุกคนพอวันที่2ตอนก่อนหน้านี้ที่แก้วไปเชียงใหม่แล้วแก้วดองคลิปเชียงใหม่ไว้เพราะว่าแก้วไปอ่ะวันแรกก็ไม่มีอะไรอีกแล้ววันที่2โควิดแล้วรอบ2ก็ระบาดแต่อันเนี้ยคือระบาดหนักที่แถวบ้านแก้วไม่ได้แบบว่าที่ภูเก็ตภูเก็ตเขายังไม่ได้มีคนติดเยอะแล้วก็คลิปเที่ยวก็ยังไม่อยากลงตอนนี้ก็แก้วจะอยู่บ้านให้ครบ14วันก่อนก็อีกแค่3วันก็ครบอาการแก้วก็คือปกติไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็เรื่องแมวใช่ไหมตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะโล่งก็คือน้องแมวแก้วเนี่ย ทำหมันเสร็จผ่านมาวันนี้วันที่3แล้วนะคะไม่ได้กังวลเรื่องการทำหมันนะคือการอ่านอะไรเงี้ยแก้วอ่านมาเยอะค่อนข้างเยอะว่าแบบทำหมันดีกว่าถ้าเราไม่ได้คิดจะมีลูกเพราะว่าถึงให้น้องมีลูกแล้วก็ควรจะทำหมันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่กังวลเรื่องเดียวที่แก้วรู้สึกว่ามันไม่สามารถควบคุมได้ก็คือการใช้ยาสลบไม่ว่ากับใครใดๆก็ตามคือมันไม่สามารถเทสได้ว่าจะแพ้หรือไม่แพ้หรือว่าจะยังไงกับยาสลบถูกจริตไหมอะไรเงี้ยคือแก้วกังวลเรื่องนี้แหละก็ทำให้แก้วเนี่ยเครียดตั้งแต่ต้นเดือนนะสรุปตอนนี้ก็คือน้องอ่ะคือหมอก็โทรมาบอกว่าฟื้นพอฟื้นปุ๊บทุกอย่างก็คือปลดล็อกตอนนี้ก็คือโล่งแล้วนะคะพอรับอะไรมาเลี้ยงหรือว่าตัดสินใจอะไรแล้วแก้วก็คิดว่าแก้วตัดสินใจดีมากๆแล้วนะคะแล้วก็ทำเต็มที่สุดๆไปเลยนะคะเต็มที่จนบางทีก็เวอร์ไปแต่ก็นั่นแหละนะก็มันก็เป็นสไตล์ดิฉันนี่คือชีวิตจริงนะคะ ที่อยู่ช่วงนี้เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่ว่าเนี่ย กักตัวมีชานมได้ยังไง มีค่ะ เพราะว่าพี่ฮอไปซื้อให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถสั่งได้แบบแก๊ปอะไรเงี้ยมาส่งถึงตอนแรกแก้วมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆวิมิสเตอร์เชคไม่ส่ง อันนี้คือชุดที่แก้วบอกนะ ที่แก้วจะใส่ลิงก์ให้ เพราะว่าน่ารักมากดูสิ ดูแขนเขาก็จะเป็นทิ้งๆแบบนี้มีไว้ก่อนก็ได้นะ แก้วไม่แน่ใจว่าจะหมดหรือเปล่า ก็คือลงใน story คนก็คลิกไปซื้อ ก็กลัวหมดจะได้แบบ เผื่อใครสนใจ ตรงนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่ลื่นๆนะคะ แก้วสูงประมาณ158นะคะ แก้วยังรู้สึกว่านางสั้นนะ ใครที่ตัวสูงกว่านี้ก็อาจจะแบบว่าต้องดูนิดนึงว่าอาจจะสั้นไปหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยเห็นปะสั้นยังสั้นเลย เดี๋ยวจะพามาดูน้องตัง คือน้องตังโดนกักขังหน่วงเหนียวเห็นเลย นี่คือสภาพบ้านจริงๆนะ คือรกมาก จำกัดบริเวณนะคะ ก็คือให้น้องอยู่อย่างนี้ แล้วจริงๆอ่ะ ที่อยู่ก็คือจะสูงส่งมาก แต่ก็คือดูใดๆก็คือ <laughs> ห้ามโดด อันนี้ก็คือเขาจะไม่ออกมาชิน แล้วค่ะ ชีวิตนะคะ คือเหงาหงอยส้อยเศร้า พี่ปุกไปไหนล่ะ จะให้ดูว่าเบอร์ไหนก็คือนี่ค่ะ หมอนเหมือนที่นอนนะคะ ก็คือหน้ากรงเป็นห่วงก็มานอนนะ แล้วก็เนี่ย ก็คือใส่ entertain พยายามเอาพวกอันเนี้ยเข้าไปก็ มันใหญ่ไป <laughs> อันนี้ก็คือตอนแรกคือแบบเฮ้ยนางดูชอบมากพอไปตั้งแล้วนางก็เหมือนแบบว่าจะเข้าใช่ไหม ติดโดนัทจ้ะโดนัทที่คอ หลายๆคนมองว่าแบบฮีทแล้วแบบดูน่ารักดูแอนตูดดูแอนอะไรอย่างเงี้ยแต่แก้วรู้สึกว่าความอยากของแมวอ่ะคือเหมือนประมาณคนปะก็คืออยากมากๆเลยค่ะแม่หนูอยากอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่าสงสารนะทุกคนเพราะว่าอยากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแก้วแบบไม่ได้อยากให้มีหลานมีลูกกันอยู่แล้วกินกันค่ะวันนี้กินตอนแรกอะแก้วอะจะกินวันนี้จะถ่ายคลิปกินไก่ที่น้องเมย์ให้กินแต่ว่าร้านปิดก่อนอยู่แถวเดอะมอลล์งามก็คือปิดไวมาก เราก็เลยได้ เท็กซัส มีคนมาในคลิปด้วยแนะนำ
สวัสดีครับ ผมชื่อฮอนะครับ จากช่องฮอสไตล์ครับ
อันนี้ไก่ชื่อไก่แบบน่ารักมากไก่คิกคิกคักคิกคักคิกคักใช่ป่าวะ
หืม ใช่เหรอ
ใช่ไก่
ไหน
ไก่คิกคิกเออไก่คิกคิกไก่คิกคิก
ชีวิตช่วงนี้นะครับก็ ไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ ก็
ไปได้แต่ว่า save ตัวเอง
save ตัวเองใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ล้างมือใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับ อะไรอย่างนี้
แกะไงอ่ะกินไง
นี่ไงฉีกเนี่ยเหมือน อารมณ์เหมือนกินโรตีอ่ะ
อืม ฉันนี่
ช้อน
ฉันนี่ ฉันนี่ ฉันนี่พอยัง
กินได้ยัง มีซอสพริกนะ
อันนี้อะไร105 บาท ต้องปิดหน้า <laughs> อะไรเนี่ยกล้องรุ่นใหม่หรือเปล่าทำไมไม่โฟกัสนี
จ้ะ อื่ มน้องแอบอะ คือ อันเนี้ยมันมี story ด้วยนะ ตอนที่เราไปเนี่ยนะ
อ๋ออ๋อเคยกินมาแล้ว
สิงคโปร์ปะ
สิงคโปร์มี story อุ้ยฉันจำไม่ได้แล้วเนี่ยใช่
ใช่แล้วอืม
อุ้ยฉันลืมอ่ะ
เราก็เลย ใช่เราก็เลยสั่งอันเนี้ยมากิน
นั่นแหละถ้าใครดูตอนนั้นแล้วจำได้ลองคอมเมนต์ไม่แน่ใจเพราะว่ามันนานมากแล้วอะ
อืม ใช่ แล้วผมจำได้
อืม
เขามาเปิด ที่ไทยนะครับเข้ามาขายที่ไทยอะไรเงี้ย
อืม เอาเหรอ
ใช่เมื่อก่อนไม่มีนะครับเพิ่งเข้ามา
อ๋อไม่ได้มีอยู่แล้วใช่ไหม อืม แล้วถ้าคนบอกว่าเข้ามานานแล้วอ่ะ
เนาะ เพิ่งเข้ามาเมื่อก่อนไม่มีอะแบบนี้
จะบอกว่าสิงคโปร์คลิปสิงคโปร์คือนานแล้วนะแบบ 4 ปีอัพมั้งเฮ้ยน่าจะ4เพราะว่า
อืม 4 ปี
ล่าสุดเกาหลีที่ไปก็คือ2 ปีที่แล้วปกติชอบอยู่บ้านมากแต่พอ มีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องอยู่บ้านเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนโดนกักขังอะ อิ่มแล้วนะคะ เนื่องในวันนี้มันไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เช้า ก็เลยคิดว่าจะมีคำถามคู่รัก IG อ่ะทุกคนที่เขาจะแบบว่าให้เลือกข้อ แต่ก็ไม่เคยเล่นเลยใน IG ก็เลยหาคำถามที่คิดว่า
อืม
อยากตอบ เอาสัก2ข้อ3ข้อแค่นี้ อันนี้ก็คือข้อแรกความประทับใจครั้งแรกที่เจอกันคืออะไร
โอ้ยมันนานมากอ่ะ
16 ปีแล้วต้องย้อนกลับไปความประทับใจครั้งแรก
อืม ต้องย้อนกลับไป กอไปตื้อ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  ชอบอ่ะ ก็ชอบไงก็แบบเฮ้ยน้องคนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเฮ้ยน้องคนนี้เรียบร้อยจังเลยน้องคนนี้น่ารักจังดูตั้งใจเรียนแบบเฮ้ย เราจะจีบน้องคนนี้แหละ อ่ะ
บอกเขาไปสิว่าเดินผ่านหน้าห้องกี่รอบ
ตกลง เราก็จะเดินโฉบไปโฉบมาอะไรเงี้ย เข้าห้องน้ำบ่อยปวดฉี่บ่อยอะไรเงี้ย เราจะเดินโฉบไปโฉบมาแล้วก็เฮ้ยนั่งตรงไหนนะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ตอนพักเที่ยงกินข้าวเราก็จะแบบ เฮ้ยเฮ้ยมายังว่ามายังว่าอะไรเงี้ยดักรออะไรประมาณเนี้ยครับ ช่วงมัธยมอะนะปล่อยช้าบางทีเราก็ปล่อยก่อนบางทีก็ปล่อย อาจารย์แบบปล่อยเที่ยงช้าเงี้ยเราก็กระวนกระวายแล้วแบบ
เอ้ยกระวนกระวาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ ยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ความประทับใจครั้งแรกคือเรียบร้อยใช่ไหม
อืม
ชอบดูตั้งใจเรียนอันเนี้ยคือพีคมากที่จะเมาก็คือ
อืม
อันนี้เอาพูดของฮอก่อนนะคือที่ฮอประทับใจเพราะว่าเราเรียบร้อยใช่ไหมคือแก้วอ่ะเป็นคนที่บุคลิกอย่างนี้ทุกคนคือถ้าหลายๆคนมองแบบเราไม่พูดหรือเราไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกันไม่ได้เรียนห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้เพราะว่าเราก็จะแบบนิ่งๆเก๊กๆแล้วคืออ่ะพอรู้จักแล้วไง
ก็โอเค
อ่าเอ้ยอันนี้ตอบกลัวกลัวกลัวไอ้นี่เหรอ
เออ ไม่ก็โอเคก็เริ่มคุยกันเริ่มมาตอนนั้นเพิ่งมีโทรศัพท์ตอนนั้นนะจำได้เลยเออโทรศัพท์เราก็ไม่มีเรา
อืม เอาอันนี้เปลี่ยนเป็นไม่คำถามไหมเป็นแบบว่าเล่าความรักอย่างนี้เลยปะ
ก็ไปหยอด ไม่ไงเราก็ไปหยอดตู้โทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ อ่า
เราก็กำเงินเหรียญไปเนี่ย แล้วเราก็ไปหยอดตู้เสร็จแล้วก็เราก็โทรอะไรเงี้ยครับยืมของน้ามั่งยืมของอามั่งยืมของแม่มั่งอะไรเงี้ยแอบมาโทรอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
เออใช่คุยกัน <laughs> คุยกันยันเช้า
ใช่ อืมเราก็
แบบนอนแบบนอนหายใจอ่ะ
อืม
ใช่เออ
นอนฟัง
ลืมไปแล้วว่ามันนานมากทุกคน
เออ
มันกุ๊กกิ๊กไงมัน puppy เลยความประทับใจแรกของแก้วเหรอคือตอนแรกอะที่ฮอบอกว่าเราเรียบร้อยใช่ไหมแล้วพอเนี่ยตอนหลังมาบอกเพื่อนที่สนิทบอกว่าเฮ้ยเนี่ยฮอชอบกูเพราะว่ากูเรียบร้อยทุกคนก็แบบ
อืม
ว่า <laughs> ก็นั่นแหละก็ปกติอ่ะเป็นแบบเนี้ยแหละความประทับใจแรกของแก้วใช่ไหมคือแก้วอ่ะรู้สึกว่าหอตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
เท่ดี
君の虜になってしまえばきっとこの
โอ้ย เท่ดี
夏は充実。
คือตอนนั้นมันวัยเรียนไงวัยมัธยมอ่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบ
อืม วัยรุ่นอ่ะอืม
เออวัยรุ่นอ่ะ เป็นว่าแหละ
2000น่ะเออประมาณนั้นเราก็เริ่มเป็นวัยรุ่นกันเราก็
ใช่ก็คือ เออแก้ตัวแก้ตัว เออนั่นแหละรู้สึกว่าเท่ดีผู้หญิงอ่ะก็ต้องรู้ป่ะว่าผู้ชายแบบว่าเดินผ่านหน้าห้องแล้วก็สบตากันอ่ะมันก็แก้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่า
อืม อืม อืม
ก็นิดนึงแต่ตอนนั้นไม่ได้แบบตอนนี้ก็ไม่ได้สวยแต่หมายถึงว่าตอนนั้นก็แบบเออก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นอ่ะ
อืม
แต่ว่าก็รู้ตัวประมาณหนึ่งว่าผู้ชายเดินผ่านมาเขาจ้องเราก็ทำท่าเรียบร้อยไงนั่นแหละเขาเรียกว่าการแอบ
อืมอืมอืม
ไม่พอฮอผ่านมาใช่ไหมเราก็จะไม่ได้แบบคุยเล่นแบบปกติกับเพื่อนไม่ได้แบบกระตู้วูอะไรอย่างงี้ป่ะคือก็จะนั่งแบบเหมือนนั่งเรียนอะแต่คือนั่งเก๊กอยู่ประมาณนั้นตอนนั้นแค่มสองเองเอ้ยมหนึ่งทุกคน
อืม อืมมหนึ่ง
ฉันมหนึ่ง เธอมสอง
อืม
ความประทับใจแรกก็คือเท่เออเท่ดีแค่นั้นตอนนั้น
เท่ดีแค่นั้นแหละ อืมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าพอมาเข้าชีวิตจริงอะจริงๆอะถึงจะรู้ว่าเออต่างคนต่างเป็นยังไงเนาะอีกข้อหนึ่งสิ่งที่ชอบในตัวของสมมติว่า
อืม
น้องก็คือชอบในตัว ว่าชอบอะไรอะ
อืม เขาเป็นคนที่เราชอบอะไร เราอยากทำอะไรเนี่ยเขาก็จะ ไม่เคยแบบห้ามนะห้ามนู่นห้ามนี่อะไรเงี้ยคืออยากทำอะไรทำชอบยกเว้นเอ้ยยกตัวอย่างแบบเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเขาก็จะโอเค อยู่ชอบอยู่ไปเลยอย่างเงี้ยอยู่ขี่แต่ว่าอยู่ต้องระวังนะไม่ใช่ว่าไม่เป็นห่วงก็คือเป็นห่วงเหมือนกันขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อืม อืม
มันก็อย่างว่าแหละสองล้ออย่างเงี้ยแต่เขาก็ ไม่เคยที่ห้ามบอกเฮ้ยห้ามไปนะอยู่ห้ามไปกับเพื่อนนะอยู่เลิกคบอะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหมบางคนก็แบบเฮ้ยห้ามไปเลยเด็ดขาดอย่างเงี้ยถ้าไปไม่ต้องมาคุยเอารวมๆก็คือเขาเข้าใจเราเงี้ยครับ
อืม นี่
คือเราอยู่กับเขาเราก็สบายใจนะครับนั่นแหละมันคือความสบายใจอะครับ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ในเรื่องความชอบของแต่ละคนแกรู้สึกว่า
อืม
บางคนอ่ะชอบเปลี่ยนตัวเองเช่นฮอชอบขี่มอไซค์ใช่ไหมแต่แก้วอ่ะนั่งมอไซค์ได้แต่คือแก้วอ่ะไม่ได้ชอบขนาดนั้นคือนั่งได้ไม่ได้รู้สึกแย่เพราะว่าตอนเด็กๆก็นั่งแต่ว่าถ้าจะให้แบบ
อืม
เอ้ยเธอชอบอย่างนี้ฉันก็ต้องชอบแบบเธอด้วยต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือแก้วรู้สึกว่ามันจะทำให้เราฝืนแต่ว่าถ้าชอบก็ไปเลยแต่ว่าก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเวลาอื่นอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เราคิดเฮ้ยเธอชอบเราตรงนี้เหรอ
อืม อืม อืมใช่อืม
ถ้าถามแก้วว่าชอบอะไรเอ้ยอย่าทำเสียงดังสิ
อืมอืม
กำลังคิดอยู่
จบอืม
ถ้าถามแก้วว่าชอบอ่ะเป็นไรอ่ะจับทำไมอ่ะเป็นคนใจเย็น
อื
มาก detail รายละเอียดคู่รักชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยแก้วรู้สึกว่ามันจะเยอะไปนิดนึงแต่หมายถึงว่าแก้วอ่ะเป็นคนที่นิสัยไม่ได้ดีขนาดไหนเข้าใจว่าบางอารมณ์ก็คือเป็นคนแบบใจร้อนเลยด้วยซ้ำแต่คือฮออ่ะเป็นคนที่
ม อืม อืม
คือเย็นมากแล้วอ่ะเป็นคนที่ลองจากแม่ได้เลยที่แบบรู้สึกว่าเข้ากันได้จริงๆเรานิสัยไม่ได้ดีในบางมุมที่แบบทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเราทำงานนู่นนี่นั่นทำงานได้แต่ว่าในมุมชีวิตอะที่เราต้องอยู่กัน24ชั่วโมงอะแก้วไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าฮออะเป็นคนที่ใจเย็นมากมากๆเหมือนจะแบบดูออกอะเออว่าเราเป็นยังไงแล้วก็คือแบบไม่ต้องแบบให้พูดแต่จริงๆอะควรพูดนะใครที่ไม่เข้าใจอะไรกันก็บอกไปเลยว่าไม่ชอบอะไรอย่างนี้ไม่ชอบตรงนั้นไม่ชอบตรงนี้
อืม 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 ใช่พูดไปเลย
มันจะทำให้ ชีวิตคู่มันจะยาวๆขึ้นอะแต่ถ้าไม่พูดอะแล้วมาพูดทีเดียวอะเราก็เคยมีสมัยก่อนที่เรามีปัญหากันอะก็คือ
ใช่ ใช่
ไม่พูดเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ชอบตรงนี้นะทำไมเธอทำอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่เคยบอกเราเลยแต่พอพูดก็คือน้ำตาแตก
อืม
น้ำตาแตกกันไปเลย
เพราะว่ามันเหมือนเรายิ่งกดมันไว้
กด
มันก็จะค่อยๆถมถมถมเหมือนภูเขาอ่ะถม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 จนมันพังทลายแต่ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็พูดมากขึ้น
อืม ใช่แล้ว นี่ <laughs> แต่ว่ามากขึ้น ทุกคนก็อยู่ดีๆก็คือเข้าเรื่องชีวิตคู่ความรักซะงั้นน่ะเพราะว่าแก้วรู้สึกว่ามันสั้นไปไงแก้วก็เลยเดี๋ยวมาตอบอัปเดตชีวิตกันหน่อยว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้และกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก็คงจะเป็นพวก vlog แล้วแหละที่เราถ่ายค้างๆไว้ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากให้ตอบแบบว่าเฮ้ยทำไมความรักอยากตอบความรักอยากให้ตอบความรักอีกอะไรเงี้ยก็ถามกันเข้ามาได้ถ้ามีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาตอบกันคุยกันเนาะ
อืม
ให้หอพูดแบบเสียงดังฟังชัดมากขึ้นอะไรอย่างงี้
อืม
วันนี้ขอตัวลากันไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย